โอ้โห เปิดแค่ 5 กล่องนะครับ ได้ถึง 30,000 เพชรโคตรคุ้ม
สุดจัดประหลัดบอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง Top TH นะครับผม ก็ในวันนี้ผมจะมาให้ดูรหัสหนึ่งครับผม ซึ่งรหัสนี้เป็นรหัสของน้องใน clan ผมนะครับ เขาไม่รู้ตอนนี้อยู่ใน clan หรอวะ <laughs> โอเคนะครับผม คือเขาอะ ส่งรหัสมาฝากผมขายนะครับ ที่จริงเขาจะขายให้ผมนั่นแหละครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะซื้อหรือไม่นะครับ รหัสนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ารหัสนี้คือรหัสอะไร รหัสนี้คือรหัสที่เปิดได้ 30,000 เพชรครับผม รหัสนี้เปิดได้ 30,000 เพชรแบบฟรีๆ โดยที่เปิดเพียง5กล่องเท่านั้นนะครับผม เปิดจากตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนะ ก็คือเข้ามาที่ตรงนี้นะครับรายชื่อเพื่อน ตามกลับมานะครับผม นี่นะครับผม เปิดไปแค่เท่าไหร่ 5 กล่องใช่ไหมดูที่ตรงนี้ยังไม่ได้เชิญเลยนะ ชวนหนึ่ง อันนี้แค่เอา UID ของตัวไก่ตัวนี้นะครับ ไปใส่ตัวหลักนะครับ เราได้มา 5 กล่องนะครับผม คือได้เลยครับผม อันนี้คือแบบเหมือนว่ากลับมาเล่นนะครับผม เหมือนรหัสนี้เป็นรหัสที่กลับมาเล่นนะครับ ที่ได้นะครับ ส่วนมากที่รหัสที่ได้นี่ก็จะเป็นรหัสที่ กลับมาเล่นครับผม คือรหัสที่ไม่ได้ออนมานานแล้วครับผมนะ จะเปิดได้ครับผม 30,000 เพชรนั่นเอง ใครที่มีรหัสนะครับที่ไม่ได้ออนนานนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองเอาไปใส่ลองทำดูนะครับ วิธีการทำยังไง วิธีการที่เรานะครับจะสามารถ เขาเรียกว่าไง จะสามารถแบบว่ารับกล่องพวกนี้ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะผมป่ะ วิธีการทำยังไง รหัสไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่ได้เล่นมาประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับผม มันจะมีตรงนี้ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยแทนชื่อเพื่อน กดไปตามกันมา มันจะมีช่อง UID ตรงนี้ให้ใส่ครับผม มันจะมีช่อง UID อันนี้ตัวไก่ของผมนะ เห็นไหมมันจะมีช่องนะครับ แต่ไปดูตัวหลักของเรา ตัวหลักไม่มีนะครับผม ตัวหลักของเราไม่มีคำว่า ไม่มีช่องใส่ UID นะครับผม โอเค แต่ว่าตัวไก่ของเราไปดูปั๊บ เห็นไหมมีช่องใส่ UID นะครับผม แล้วทำยังไง คือทุกคนใครที่อยากได้ของรางวัลต้องมีตัวไก่ครับผมนะครับ ต้องมีตัวไก่นะครับ ต้องทำยังไงนะครับผม เดี๋ยวเอา UID เอาไป กลับไปครับผม กลับไปที่ตัวหลักเรานะครับ แล้วก็ไปคัดลอก UID ของตัวหลักของเรานะครับนี่ UID ของตัวหลักเรานะครับผม มา แล้วก็ไปที่ตัวไก่ของเราครับผม UID นะครับ เอา UID ตัวหลักของเราไปใส่ของตัวไก่ที่ไม่ได้ออนมาครับผม ไม่ได้ออนมาเป็น 1-2 สัปดาห์นะครับผม ก็ จะมีช่องใส่ UID อย่างนี้เนาะเอา UID มาวางนะครับผมนี่ UID มาวางในตัวไก่ครับผมกดตกลง กดเพิ่มเพื่อนไปนะครับผมเรียบร้อยนะครับ การใส่แบบนี้นะครับจะได้ทั้งคนที่ไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็คนที่เล่นทุกวันนะผมอย่างเช่นนี่กดรับได้เลยเห็นไหมปึ้ง ได้มาเรียบร้อยครับผมตอนนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มดูดิไอ้5กล่องของเราเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับผมในตัวไก่ของเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า5กล่องของเรามันจะได้อะไรนะครับผม ดูดิ1 2 1 2โอ้โหได้โทเค็น แค่ข้างในมันมีอะไรอ่ะมี30,000เพชรจริงๆด้วยครับผมนี่ครับก็เนี่ยครับผมวิธีการรับกล่องฟรีๆแบบนี้นะครับก็นี่ครับผม แบบที่ในคลิปที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมก็ลองดูนะครับเผื่อได้30,000เพชรตอนนี้เหลืออีก32ชั่วโมงครับผมนะถ้าได้30,000เพชรเอามาฝากพี่ขายได้นะครับผมเผื่อถ้าไม่อยากเล่นไม่อยากอะไรอยากเอาไปเติมตัวหลักก็มาฝากพี่ขายได้นะครับ30,000เพชรทำอะไรได้บ้างก็เยอะเหมือนกันครับผม30,000เพชรไม่ใช่น้อยนะครับผมแต่ว่าเสียดายนะครับคือรหัสนี้มันเป็นรหัสที่ รหัสไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเป็นรหัสที่แบบไม่ได้เล่นเลยนะครับเหมือนแค่เข้ามาไว้แล้วก็เหมือนเข้ามาเล่นแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยอย่างเงี้ยทิ้งไว้นะครับมันก็เลยเปิดได้30,000เพชรยังไงเหมือนเป็นการแบบว่าเอาใจให้กลับมาเล่นนะครับผมนี่นะ5กล่องเท่านั้นนะผมนะ รหัสเนี้ยบอกเลยคือน้องเขาจะขายให้ผมแต่ว่าผมไม่รู้จะซื้อหรือเปล่านะครับช่วยตัดสินใจหน่อยคือถ้าผมซื้อผมจะซื้อไปแจกทุกคนหรืออาจจะซื้อไปทำคลิปนะครับเอาเพชรไปสุ่มหรือซื้อไปขายต่อนะครับก็อันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับ ก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับหรือใครสนใจอยากซื้อลองคอมเมนต์มาบอกหรือว่าส่งเมลมาบอกก็ได้นะครับผมอาจจะถามน้องเขาเผื่อน้องเขาจะขายให้เลยก็เอาเลยครับผมนะโอเคเนาะนะครับคือรหัสเนี้ยที่ผมมาพูดเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนอ่ะลองทำดูเผื่อๆบางคนมองข้ามว่ามันเกลือนะครับบอกว่า GM ไม่แจกจริงนะครับแต่ GM แจกจริงนะเนี่ยนะครับผมบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเกลือนะมันอะไรเงี้ยไม่ต้องทำหรอกเสียเวลานะครับแต่ว่าที่จริงแล้วมันได้ครับผมก็อยากให้ทุกคนไปชวนกันกลับมานะครับผม ก็คือแบบเอา UID ของตัวไก่เนี่ยไปใส่ตัวหลักนะครับผมเอ้ยเอาตัวไก่ตัวหลักไปใส่ตัวไก่ <laughs> ไม่ใช่ตัวไก่ตัวเอา ID ของตัวหลักของเราไปใส่ตัวไก่นะครับโอเคเนาะตัวที่เราไม่ได้ออนนานนะครับผม เนี่ยคือตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับที่ผมแบบไม่ตัดสินใจไม่อยากจะซื้อนะครับผม นะครับนะมันไม่มีอะไรเลยนะมันมี30,000เพชรนะครับผมนะครับ30,000เพชรนี่โอ้โหรวยเลยนะคือมันจะสุ่ม skin ปืนก็สุ่มได้นะครับ30,000เพชรอะแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยไงนะครับผมมันโล่งแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจยากนะครับช่วยบอกด้วยว่าผมจะซื้อดีหรือเปล่านะครับผมในราคา 3,000 บาทนะอันนี้ในราคา 3,000 บาทเนาะช่วยบอกหน่อยว่าผมจะซื้อดีหรือเปล่านะครับผมถ้าซื้อก็ บอกพิมพ์บอกมาเลยนะว่าผมควรจะซื้อไหมนะครับสำหรับรหัสนี้นะโอเคนะครับประมาณนี้เลยโอ้โหแบบโคตร โคตรดีอ่ะเปิดได้30,000เพชร <laughs> แล้วก็ในน้องในกลุ่มของผมเยอะเลยนะมาโพสต์ขอบคุณผมนะโพสต์ขอบคุณบอกว่าขอบคุณพี่ท็อปครับที่ทำให้ผมเปิดได้30,000เพชรนะหลายคนเลยนะก็ เพราะว่าพี่เป็นคนสอนได้ไหมแล้วน้องเขาก็ไปทำน้องเขาเปิดได้30,000จริงๆนะครับผมโอ้โหแบบโคตรสุดนะครับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็รับตัวละครได้อีกแล้วเหรอโอ้อันนี้น้องเขาไม่ได้มารับวะเนี่ยกดรับให้น้องเขาไปเลยอ่ะ ถือวิสาสะนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งดราม่าอย่าเพิ่งดราม่านะครับผมโอเคแล้วก็เข้าไปตรง3 ปี3 ปีเขาได้ทำไหมเนี่ยเข้าไปรับของก่อนกิจกรรมบนเว็บนะครับผม น้องเขาน่าจะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนะ ดูจากทรงแล้วนะครับเพราะมันเป็นตัวไก่ที่เขาไม่ได้เล่นเนาะตรงนี้ออนนี้รับหมดแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้รับก็อย่าลืมกดเข้าไปรับนะตรงเมื่อกี้นะครับ โอเคตรงนี้ก็ใส่ตัวละครได้ อ่ะประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับมาบอกทุกคนว่า ให้ทำนะครับเผื่อได้ 30,000 เพชรนะครับเพราะว่า GM เขาแจกจริงนะไม่ได้หลอกนะอันนี้ที่แรกผมก็คิดว่าเอ้ยมันอาจจะ ล็อกไว้ไม่ให้ได้ 30,000 เพชรนะแต่ว่ามันได้นะครับผมก็เลยมาบอกต่อเผื่อใครที่ยังไม่ได้ทำนะโอเคเผื่อยังไม่ได้ทำจะได้ไปทำกันนะครับเผื่อจะได้ 30,000 เพชรนะครับผมโอเคเนาะนะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับผมโอเคแล้วก็ช่วยบอกด้วยว่าผมจะซื้อดีไหมนะครับ 30,000 นะครับผมเอ้ย30,000 เพชร 3,000 บาทนะครับผมโอเคไหมเพชรหมื่นละพันนะ10,000 เพชรต่อ 1,000 บาทนะครับก็ช่วยบอกพี่หน่อยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับถ้ายอดไลค์คลิปนี้ถ้า วันเดียวนะครับคลิปนี้ถึงแสนไลค์แสนวิวนะผมซื้อแน่นอนนะถ้าคลิปนี้นะถึงแสนวิวนะวันเดียวนะผมซื้อแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับอาจจะซื้อไว้แจกนะแสนวิวอ่ะซื้อแจกเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้น้องๆดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ไปคัดลอก UID ของเราก่อนนะครับปั๊บนะครับแล้วก็นะครับมาที่เว็บ 24 Store นะครับโอเคนะครับกดเข้าสู่ระบบนะครับกดล็อกอิน Facebook นะครับ โอเคนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับกดเติมเงินนะครับเติมเงิน True Wallet นะครับโอเคแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับที่เราโอน wallet เบอร์นี้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับก็กดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเครดิตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับ50เครดิตนะครับจะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับกดที่หน้าหลักเลยนะครับปั๊บนี่นะครับมาแล้วนะครับสุ่มเพชร Free Fire นะครับโอเคนะครับใส่ UID ของเราตรงนี้นะครับปั๊บปั๊บนะครับนี่นะครับกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับว้าวอุ้ยสวยงามนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับรางวัลสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ 3,697 เพชรนะครับเริ่มการสุ่มครับผมครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะครับถือว่าถูกมากนะครับ ยังไงครับผมจังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะครับอันแรกนะครับแต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่เพราะว่าผมเฉยๆนะเพชรแค่นี้นะครับโอเคแต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆนะบอกเลยว่าโหได้น้องๆได้นี่โคตรดีเลยนะครับโหโคตรคุ้มนะครับก็ดีใจเหมือนกันแล้วแต่ว่าเฉยๆครับเฉยๆ <laughs> เรามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อน้องๆอยากสุ่มบ้างนะครับ ของรางวัลนะครับมีโอกาสได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม นี่นะครับปั๊บนี่นะครับโอเคไปกันต่อนะครับยังไงเราก็คุ้มเลยนะครับโคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับโอ้มีที่ไหน50 บาทได้มา 5,000 กว่าเพชรนะครับปกตินี่มันตกอยู่ประมาณเกือบ 2,000 บาทเลยนะครับโอเคไปกันต่อครับผมจังหวะนี้นะครับ มา เฮ้ยอ้าวค้างครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆนะครับอยากได้เพชรฟรีของพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับ มาโอ้โห172 เมตรนะครับสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับปั๊บหุยได้รถด้วยโอ้โหอย่างเท่ครับผมนะครับว้าวตอนนี้นะครับได้มา 6,590 เอ้ยแต่ไม่ใช่ดิเรามีเพชรอยู่แล้วเนาะ <laughs> ได้ประมาณ 5,000 กว่าเพชรนะครับโอ้ยเยอะมากเลยนะ50 บาทนะหาที่ไหนได้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าอยากตามมานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ